นั่น เป็นผู้ตัดสินระดับผอ.
ค่ะ แล้วเห็นเพิ่งได้รับตำ
หมายเลข 13 ธัญพรศรีโซ่
มนจะคำครับหมายเลข 10 ศศิประภามณีวงศ์นะครับ
3นัทธิมากลุ่มแก้ว
หมายเลข 13 ณัฐิมา
ประธานสโมสรอยู่นะครับ
ค่ะ
เกมเริ่มครับน้องดาวยกมาโค้งหลังต่ำไปนิดนึง defense ได้อยู่นะครับศศิประภาแล้วโค้งหลังของนันทพัฒน์ ถึงช้าครับ อัมพรบอลเร็วโอ้โหจังหวะ
โอ้โฮ
ดันเข้ามาสูงของสุภัตราไพโรจน์ใส่เด็กบดินทร์ครับ
ค่ะ
วันแรกกุลภายก แบบนี้ไม่เหลือถ้าใบเฟิร์นได้ดึงขนาดนี้ครับ จ่ายบอลแบบหลากหลายพอย้ำแล้วก็ย้ำแล้วได้ผลเนี่ย
ค่ะ
บอลแรกของธัญพร ตีบีหลังแทรกมาครับ เนี่ยเดี๋ยวครับดูครับความเป็นกุลภาครับ เนี่ยครับตีแบบผู้ชายครับขึ้นไปลอยอยู่กลางอากาศผู้ตัดสินคณาวงรถเลยครับ
ข้างไป
กุลภาเล่นมือเดียว
โอ้
โอ้โหกลายเป็นดีเฉยเลยครับ ไอ้ครับ บอลแรกสวยครับสุภตาไพโรจน์
โอ้โฮ
ที่มากลุ่มแก้วตีแบบไม่มีบล็อกเลยครับเป็น 18-14 บอลแรกอาชิริยาพร ยังยืดได้อยู่ครับกติกา มาริกา อนพัฒน์ ธัญพรโอ้โห ดูครับพวกบรรดาซีเนียร์ไล่บอลกันสนุกเลยครับ หัวเสาเคาะบิดมาโอ้โห บอลมาลงตำแหน่งสามธีรวัน
โอ้
โอ้บอลแรกครับอัจฉริยพรพิยานิสลาไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยครับ
โอ
นั่นแหละครั้บ
<chuckles>
วันนี้ก็สนุกอย่างเดียว
อะ บอลแรกดีแล้วไหลให้ปลื้มจิตยังเซฟได้ อันเดอร์ให้นันพัฒน์ โอ้แล้วแก้ไม่ได้แล้วค่ะ โอ้จังหวะ โอ้ทำให้ในเซตที่